I'm sorry, Miss Jackson. Ooh, I am for real.
เอาละครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผม Sandbox Channel และใน part นี้นะครับเราก็จะเป็น part special ผมจะไปสำรวจพื้นที่ที่เราลืมสำรวจไปนะครับ แล้วก็ไปหา item บางอย่างที่เราลืมหาด้วยนะครับ แล้วก็มี quest ที่เรายังทำไม่เสร็จด้วย เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ แล้วก็ภารกิจตรงนี้นะครับ arena ที่เรายังจัดการไม่ได้อีก quest หนึ่ง ต้องสู้กับ
Double trouble
ตัวตุ่นสองตัว นะครับ
means double gold.
นี่รัวๆ ยิงหลบ อื้อหือ ยิงหลบ โอ้โห โดดจนได้ โอ้โห ยิงหลบ เรียบร้อยครับ เสร็จไปหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่ง โอ้โห อืม อะไรเนี่ย มาครับ ลุยต่อ
Double trouble means double gold.
ต้องจัดการสองตัวนะครับ วิ่งหลบ อาวุธตัวนี้ผมชอบมากเลยนะ มันโจมตีเร็วมากนะครับ วิ่งหลบ ไม่พ้น โอ้โห อื้อหือ โดนจนได้ โอ้โห วิ่งไปโดนนะ กันไว้ได้ เรียบร้อย โอ้โห จัดการไปหนึ่ง วิ่งหลบไปก่อนครับ จิ้ม กลิ้งหลบ โอ้โห โดนทีทีนึงครับ กลิ้งหลบ จิ้ม อืม กันได้ จิ้ม ล้มไป โอ้ กันได้อีกทีหนึ่ง กลิ้งหลบ จิ้มลงไป กลิ้งหลบ ปืนยิง กลิ้งหลบไปก่อนครับ เรียบร้อย ใน ที่สุด
As Reggie cut the final combatant down,
จัดการได้แล้วครับ สองตัว
the crowd cheered his victory.
ในที่สุดเราก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับ
Bloodthirsty though it was, he had grown fond of Moletown.
ชนะทุกตัวไป ได้ ไม่รู้ว่าฝั่งซ้ายมีของอะไรให้เราไหม ไม่น่ามีนะ ก็จบภารกิจครับ น่าจะเก็บได้ไอเทมมาชิ้นหนึ่ง แล้วก็น่าจะได้ตังค์มาด้วย แล้วก็ได้เหรียญทองมาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูในร้านค้า มีอะไรให้เราซื้อบ้าง มีตั๋วกาชานะครับ ซื้อเลย มีอันเดียว แล้วก็เหมือนจะมีเป็น หัวของพวกบอสที่เราเคยจัดการไปนะครับ สามเหรียญทอง ซื้อเลยครับ ตัวนี้น่าจะเอาไป น่าจะเอาไปตกแต่งนะ ยุง โอเคครับ น่าจะหมดแล้ว คงเอาไปตกแต่งปราสาทได้นะครับ แล้วก็ในพื้นที่เหมืองนะครับ ที่เรายังสำรวจไม่หมด จะมีจุดที่มีแก๊สพิษอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจกันดูนะครับ ตรงนี้ก็มีเป็นลิฟต์แล้วนะครับ เราจะไม่ตกลงมาแล้วนะ แล้วก็ข้างในก็ไม่มีพวกคางคกแล้วนะครับ จะมีแค่แมลง ตัวเล็ก เจอแมลงตัวใหญ่ครับ แต่ก็จัดการง่ายครับ เรียบร้อย แต่ตัวไม่ใหญ่มากนะครับพวกนี้ ปืนยิงสองนัดก็จัดการได้ง่ายๆนะครับ จุดแรกนะครับ ที่เรายังไม่ได้สำรวจ แก๊สพิษ ข้างในเจอแมลง ยิงหลบไปทีนึง จัดการง่ายนะครับแมลงพวกนี้ แล้วก็มีเหล็ก มีแค่สมบัตินะครับตรงนี้ ดูซิว่ามีอะไร ขวานสีม่วงนะครับ เก็บไว้แล้วกัน ง่ายๆครับ ไม่ยาก อาวุธเราแรงแล้วนะ ตรงนี้นะครับ จุดที่สองที่อยู่ในเหมืองที่เรายังไม่ได้สำรวจนะครับ ผมว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะมีพวกไอเทมนะ แมลงก็ไม่คณามือ ผมว่าไม่น่ามีตัวโหดๆจะมีแค่ไอเทมนี่แหละ โอ้ชุดครับ ชุดป้องกันแมลง พลังป้องกันสูงมาก เก็บไว้ผมไม่ได้ใช้ พอเดินไปเรื่อยๆมาทะลุตรงนี้นะครับ ตรงที่เรามาเอาฟิวครั้งแรก แล้วก็ตรงนี้นะครับที่เป็นแก๊สพิษอีกจุดหนึ่ง มีแมลง ก็แค่ปืนยิงก็จัดการได้หมดแล้วครับ เหมือนจะมีไอเทมนะครับ เป็นดาบ ดาบมือเดียว น่าจะหมดแล้วนะครับ จุดที่เราไม่ได้สำรวจก็มีแค่ไม่กี่ที่ ในเหมืองเราก็สำรวจจนหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ปราสาทกันเลยดีกว่า โอเคครับ กลับมาถึงปราสาทกันแล้ว เหมือนจะไอเทมที่เราซื้อมานะครับ จะมีเอาไปตกแต่งแล้วนะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปที่โถงนะครับ ผมจะมาเปิดกาชาดู เหมือนเราจะซื้อมาได้อันหนึ่ง โอเคครับ มีตั๋วสามใบนะ น่าจะได้จากการทำ quest มาด้วย ดาบสีม่วงครับ ตัวนี้ ก็แปลกดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้เหมือนจะเป็นหมวกเลยครับ หมวกเป็นเขี้ยวนะ อีกอันหนึ่งก็เป็นชุดป้องกันแมลงครับ ทองเลยนะ เก็บไว้ครับ ห้องนี้เป็นห้องพระราชานะครับ เราเข้าไม่ได้นะ เหมือนจะใส่กุญแจไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้อง ห้องเก็บอาวุธ นี่ไงครับ มีแมลง ป้ายแมลง โอ้มีหัวของพวกบอสที่เราจัดการไว้นะครับ ห้อยไว้ที่นี่ด้วยนะ แล้วก็จะมีชุดเกราะนะครับ มีชุดเกราะ มีอาวุธของเราหลายตัวเลยที่เราสะสมมาได้นะครับ ผมว่าน่าจะเกือบครบแล้วนะ ได้มาเยอะเลยครับ ไปที่ห้องครัวนะครับ น่าจะมีอาหารอีกอย่างหนึ่งที่เราทำได้ ผมได้วัตถุดิบมาด้วย นี่ครับวัตถุดิบครบแล้วนะ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ
Sickly sweet aromas filled the air.
Sticky Sweet Aroma
Reggie never knew roast grubleg could taste this good.
Fill the Air ตัวนี้เป็นอาหารที่เหมือนจะใช้ส่วนผสมประกอบของพวกแมลงมาทำนะ ก็อร่อยดีนะ เลือดเราเยอะมากเลยครับ โอเคครับ สำหรับ part special ของเกม Tails of Iron ก็ขอจบไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ ผมไปสำรวจจุดต่างๆที่เราลืมสำรวจไป แล้วก็ได้ไอเทมได้ของอะไรมาเพียบเลยนะครับ ได้ทองเอามาซื้อไอเทมด้วย แล้วก็มี quest ที่เรายังทำไม่ได้ด้วยนะครับ สำหรับ part special Tails of Iron ก็ขอจบไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด LIKE กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ